จากข้อที่ 49 เนี่ยการก่อสร้างอาคารในบริเวณด้านข้างของห้องแถวหรือตึกแถวเนี่ย หนึ่งถ้าห้องแถว หรือตึกแถวนั้นมีจำนวนรวมกันตั้งแต่ 10 คูหา หรือมีความยาวรวมกันตั้งแต่ 40 เมตรขึ้นไป และอาคารที่สร้างขึ้นเป็นห้องแถวหรือตึกแถวเนี่ย จะต้องสร้างขึ้นห่างจากผนังด้านข้าง ของห้องแถว หรือตึกแถวเดิมไม่น้อยกว่า 4 เมตร
แต่ถ้าเป็นอาคารอื่น
แต่ถ้าเป็นอาคารอื่นเนี่ย ต้องห่างจากผนังด้านข้างของห้องแถวหรือตึกแถวเดิมไม่น้อยกว่า 2 เมตร
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยคืออาคารอื่น ที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าอาคารที่สร้างขึ้นมาทีหลังตึกแถว ถึงแม้ว่าจะเป็นดินคนละแปลงเจ้าของ คนละเจ้าของ ต้องห่างจากตึกเดิม 2 เมตร ไม่มีรั้ว ได้หรือไม่ครับอาจารย์
ครับประเด็นเนี่ยก็คือในปกตินะครับ ห้องแถวตึกแถวบ้านแถวนะครับ ถ้าบ้านแถวเนี่ยก็คือทาวน์เฮาส์ที่เราเรียกกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอทำไปถึง40เมตรหรือ10คูหาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเว้น
มันต้องเว้นใช่
ไม่น้อยกว่า4เมตรถามว่าตรงนี้เนี่ยคืออะไรก็คือเป็นไฟเบรก ก็คือสิ่งที่เว้นว่างไว้เพื่อ ที่จะให้ เข้าไปช่วยเหลือ อะไรพวกนี้ได้ช่วยเหลือคนหรืออะไรก็ได้
ครับ ครับ
นะครับด้านหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำห้องแถวหรือตึกแถวนะครับ ต้องห่างจากเขตที่ดินนะครับ
ครับ
ไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับ
ครับ
ด้านนี้ด้านข้างนี้ก็2เมตรด้านข้างนี้ก็2เมตรเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับอีก10คูหาหรืออะไรพวกนี้
ครับ
ก็ต้องเว้นจากห่างจากเขตที่ดิน2 เมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยยุติธรรมว่าตรงนี้2เมตร2เมตรก็คือเป็น4เมตร
2เมตร ครับ 4 เมตร
ทีนี้ ในกรณีที่ ทำอาคารอื่นนะครับ
ครับ
ก็คือตรงนี้2เมตรแล้ว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้ห่างจากผนัง อาคารอื่นเนี่ยไม่น้อยกว่า2เมตรแสดงว่าเราก็สามารถขอชิดเขตได้อะไรได้
อืม
เพราะมันห่าง2เมตรอยู่แล้วแต่ปัญหานี้
ครับ
ถ้าเป็น ห้องแถวตึกแถวที่สร้างขึ้นมานะครับหลังจากวันที่7สิงหาคม2543 ก็คือกฎกระทรวงฉบับที่55ออกมาแล้ว
โอ้โห ครับ
อันนี้
ไม่ได้แล้ว
ต้องปฏิบัติเนี้ย2เมตร
อ๋อโอเค
แต่อาคารที่สร้างก่อนนั้นนะ
ครับ
เช่นมันเมื่อก่อนเนี่ย40ห้องนะ
ครับ
ไอ้20ห้องนะ
ครับ
80เมตรอ่ะ
ครับ
ทีนี้เขาลื้อไป
ครับ
ครึ่งหนึ่ง สมมติแบบนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
อาจจะทำให้ถึงเนี้ย ทีนี้มันมีห้องแถวหรือตึกแถวเดิมอยู่
ครับ
ที่ไม่โดนบังคับโดยกฎกระทรวง ฉบับที่ 55เพราะฉะนั้นมันอาจจะห่างจากเขตที่ดินแค่50เซน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นอาคารอื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ ห้องแถวหรือตึกแถวเดิมเนี่ยมีปัญหาทันที
อืม
ก็คือไม่สามารถที่จะเป็นทางหนีไฟได้
ครับ
เมื่อไม่เป็นทางหนีไฟได้เขาก็เลยบอกว่า ให้ผนังอาคารอื่นของเราเนี่ย
อืม
ก็คืออาคารอื่นที่เขาถามมาเนี่ยคืออะไร
อืม
ก็คือไม่ใช่ห้องแถวหรือตึกแถว
ครับ
ไม่ใช่ห้องแถวตึกแถวนะครับ
ครับ
แสดงว่าอะไรบ้างบ้านแถวโรงแรม
อืม
หรือโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่ไม่ใช่ห้องแถวตึกแถวพูดง่าย
ครับ
นั่นคือคำว่าอาคารอื่น
ครับ
ก็ต้องห่างจากผนังตรงนี้ขึ้นมา ไม่น้อยกว่า2 เมตร
อืม
เพราะฉะนั้นห้องแถวหรือตึกแถวเดิมเนี่ยก็ ห่างจากเขตที่ดินเขา50 เซน
อืม
แสดงว่าเราต้องห่างมาอีกเมตร50
อืม
เพื่อที่จะให้มันได้เป็น
2 เมตรถ้วน
2 เมตร แต่ตามหลักแล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะดูแล้วว่าปัญหา ในการหนีไฟเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
อืม
ก็เป็นไปได้
ครับ
เพราะเราต้องสามารถสร้างรั้วได้
ครับ
แต่เขาถือว่าถ้าเมื่อมีเหตุคับขันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องอาจจะปีนรั้วหรือทุบรั้วหรืออะไรเข้าไปช่วยเหลือคน
ครับ ครับ
นี่คือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีปัญหาเยอะนะครับเป็นอุทาหรณ์ ก็เกิดขึ้นมาแล้วที่จังหวัดหนึ่ง
ครับ
ก็ในภาคใต้นี่เอง นะครับเพราะฉะนั้น ต้องรื้ออาคารไหมครับ เพราะมันเว้นไม่ถึง2 เมตร
ครับ
เขาไม่ยอมรื้อเมื่อไม่ยอมรื้อ เขาก็เลยต้องซื้อที่ดินตรงนั้นขึ้นมาแทน
อืม
แต่เจ้าพนักงานนะครับ โดนคดีอาญามาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืม
และคนอื่นก็โดนด้วยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะด้านกองช่างวิชาชีพเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้พิจารณาให้ดีนะครับ
อืม
หลักการก็คือ นายช่างเขตนะครับ ที่ไปดูที่ก่อสร้างเนี่ยต้องวัด
ครับ
แล้วมาทำ อันนี้ให้ดีเครื่องหมายดีว่าตรงเนี้ย
อืม
มันห่างจากเขตที่ดินอยู่เท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาเช็คดูตรงนี้ว่าห่างจากผนังเดิมเนี่ย ได้2 เมตรไหมเขาไม่พูดถึงที่ว่างนะครับ ก็พูดถึงผนังอาจจะมีหลังคาคลุมได้ ก็สามารถที่จะวิ่งออกมาได้ก็แล้วกัน
อ่า
นะครับก็เจตนารมณ์ดังรูปครับนะครับเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่หนีไฟออกมาได้
ครับ
อันนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ